สวัสดีครับนักเรียนพบกับคุณครู KOSON นะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับวิชาศิลปะดนตรีสากลนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง องค์ประกอบของดนตรีนะครับองค์ประกอบของดนตรีนะครับ1คือนะครับเรื่องจังหวะนะครับ2องค์ประกอบเรื่องทำนอง3องค์ประกอบเรื่องการประสานเสียง4องค์ประกอบเรื่องสีสันของเสียงและ5คีตลักษณ์นะครับ มาดูกันนะครับ1คือจังหวะนะครับจังหวะคือความสั้นยาวนะครับ ของเสียง ประกอบอยู่ในส่วนต่างๆของบทเพลงทำให้บทเพลงแต่ละเพลงมีจังหวะแตกต่างกันนะครับมาดู 1.1 นะครับเรื่องความเร็วของจังหวะนะครับ หรือเรียกว่า tempo นะครับ tempo นะครับ tempo ดนตรีนะครับมีการกำหนดอัตราความเร็วของแต่ละบทเพลงนะครับ โดยมีเครื่องมือที่เป็นตัวกำหนดความเร็วเรียกว่า metronome นะครับ metronome นะครับ metronome หรือเรียกว่าเครื่องกำหนดจังหวะนะครับเครื่องกำหนดจังหวะ โดยตัวเลขกำหนดความเร็วหมายถึง จำนวนจังหวะที่เคาะ1นาทีนะครับ1นาที เช่นถ้าตั้งความเร็วที่ความเร็ว6ที่60นะครับ เครื่องกำหนดจังหวะจะเคาะ60ครั้ง ต่อ1นาทีนะครับ60ครั้งต่อ1นาทีนะครับแล้วถ้าเปลี่ยนเป็นล่ะ แล้วถ้าเปลี่ยนเป็น90ล่ะครับ นะครับถ้าเปลี่ยนความเร็วเป็น90ล่ะครับ ก็จะเคาะ ที่ความเร็ว90จะได้จังหวะเคาะทั้งหมด90ครั้งต่อ1นาทีนะครับ ต่อ1นาที อันนี้คือเรื่องความเร็วของจังหวะเรียกว่า tempo นะครับต่อไป 1.2 เรื่องอัตราจังหวะนะครับ อัตราจังหวะคือทางดนตรีจะมีการจัดกลุ่มจังหวะอยู่เป็น2 3 4 จังหวะใน1ห้องเพลง2ห้องเพลง2จังหวะ3จังหวะหรือว่า4จังหวะนะครับ ตามธรรมชาติของความหนักเบาของจังหวะที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือเรื่องอัตราจังหวะนะครับ ต่อไปเกี่ยวกับเรื่องทำนองนะครับเรื่องทำนองคือ ความสูงต่ำนะครับ หรือความหนักเบา ของเสียงดนตรีในบทเพลงและการบรรเลงเป็นส่วนที่ทำให้ผู้ฟังสามารถ นะครับทำให้ผู้ฟังนะครับ สามารถจดจำนะครับบทเพลงนั้นได้ นะครับจากการผสมผสานของจังหวะและเสียงนะครับ นะครับทำให้เพลงแต่ละเพลงมีทำนองจังหวะและความรู้สึกของเพลงที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งจะเป็นสิ่งที่แสดงถึง ความเป็นเอกลักษณ์นะครับ แต่ละบทเพลงจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ แตกต่างกันไป นะครับขึ้นอยู่กับจังหวะและทำนองของบทเพลงนั้นๆนะครับ อันนี้คือทำให้ผู้ฟังนะครับรู้สึก นะครับรู้สึกมีความรู้สึกนะครับ ต่อไป หัวข้อที่3นะครับการประสานเสียงคือการนำโน้ตดนตรีมาเรียบเรียงประสานในรูปแบบต่างๆเช่น นะครับเอามานะครับการประสานเสียงคือ การนำโน้ตนะครับ มาเรียบเรียง ประสาน ในรูปแบบต่างๆนะครับในรูปแบบต่างๆเช่น นะครับ ประสานเสียงรูปแบบคอร์ดนะครับรูปแบบคอร์ด นะครับ จะมีตัวโน้ตที่แตกต่างกันนะครับอันนี้คือประสานเสียงในรูปแบบคอร์ด ต่อไปการประสานเสียงในรูปแบบขั้นคู่นี่ครับ อันนี้คอร์ด อันนี้มาขั้นคู่นะครับ ขั้นคู่ก็จะมี2ตัวโน้ตนะครับมีอยู่2ตัวโน้ต เพื่อทำให้ ความไพเราะของบทเพลงนะครับ อันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องคอร์ดนะครับ เรื่องคอร์ดและขั้นคู่นะครับขั้นคู่ก็จะเป็นการประสานเสียงเพื่อจะให้ เพลงนะครับเพลงในบทเพลงนี่มีความไพเราะ มากขึ้นนะครับ เรื่องต่อไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องสีสันของเสียงคือคุณลักษณะเฉพาะของแหล่งกำเนิดเสียงทำให้เสียงร้องและเสียงบรรเลงดนตรีมีลักษณะแตกต่างกันนะครับอันนี้เกี่ยวกับเรื่อง สีสันของเสียงนะครับ ต่อไป เรื่องที่5นะครับเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับเรื่องคีตลักษณ์นะครับคีตลักษณ์คือรูปแบบนะครับรูปแบบ ของเพลงที่เป็นการนำรวบรวมนะครับ คีตลักษณ์คือการรวบรวมนะครับรวบรวม เอาจังหวะ นะครับทำนอง และการประสานเสียง นะครับและสีสันของเสียง นะครับ ทำให้ไปในทิศทางเดียวกัน นะครับทำให้เป็นบทเพลงที่มีลักษณะรูปแบบต่างๆนะครับเช่นรูปแบบเพลงแบบ ABA นะครับ คือร้องท่อนเพลงอันนั้นคือร้องท่อน A และร้องท่อน B ซ้ำท่อน A อีกครั้ง นักเรียนอาจจะงงนะครับว่าคือเป็นเพลงแบบไหนเช่นเพลงสมัยนิยมของนักเรียนนะครับที่นักเรียนร้องกันปกตินะครับ ที่นักเรียนรู้จักกัน ส่วนมากนะครับที่นักเรียนร้องกันมาเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบ ABA นักเรียนร้องขึ้นมาต้นที่แรกๆเลยนะครับขึ้นต้นมายังไงมันก็ A นะครับ A ขึ้นต้นมาก็เป็น A แน่นอนนะครับ ขึ้นต้นมาเป็น A นะครับ พอนักเรียนเขาร้องเข้าท่อนฮุกนะครับท่อนฮุกก็จะเป็นท่อน B ทันทีเพราะว่ามันร้องไม่เหมือนท่อน A นะครับการทำนองก็จะไม่เหมือนกันแหละ หลังจากที่ ท่อน B จบแล้วนะครับ ก็จะมาร้องท่อน A อีกครั้งหนึ่ง แต่นักเรียนสังเกตนะครับเนื้อตรงนี้นะครับเนื้อเพลงนะครับ เนื้อเพลงนะครับ เนื้อเพลงท่อน A นี้กับ A ด้านบนกับ A นี้นะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกัน แต่ ทำนองเพลงนะครับ เหมือนกัน ทำนองเพลงจะเหมือนกันนะครับ ทำนองเพลงเหมือนกันเลย อันนี้คือคีตลักษณ์นะครับคีตลักษณ์ของบทเพลง นะครับ วันนี้นะครับสรุปเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือมีทั้งหมด5นะครับ5เรื่องคือประกอบเป็นองค์ประกอบของดนตรีนะครับเมื่อรวมกันแล้วเนี่ย5เรื่องนี้จะเป็นองค์ประกอบของดนตรีนะครับ จะมีเรื่องจังหวะนะครับ จังหวะคือความสั้นยาวของบทเพลงนะครับประกอบอยู่ในบทเพลงทำให้บทเพลงนั้นมีความจังหวะแตกต่างกัน นะครับ อันที่2คือเกี่ยวกับเรื่องทำนองทำนองคือความสูงต่ำหรือหนักเบาของ เสียงดนตรีในบทเพลงและการบรรเลงเป็นส่วนที่ทำให้ผู้ฟังจดจำบทเพลงนั้นได้นะครับ 3 เกี่ยวกับเรื่องการประสานเสียงการประสานเสียงคือการนำโน้ตดนตรีมาเรียบเรียงประสานในรูปแบบต่างๆนะครับ ทำให้บทเพลงมีความไพเราะมากขึ้น นะครับ 4 สีสันของเสียงคือคุณลักษณะเฉพาะของแหล่งกำเนิดเสียงนะครับ และ 5 คีตลักษณ์คีตลักษณ์คือ การนำ คือรูปแบบเพลงที่การนำเอาจังหวะทำนองการประสานเสียง และสีสันของเสียงนะครับทำให้เป็นในทิศทางเดียวกัน นะครับทำให้บทเพลงนั้นมีลักษณะที่เป็นเช่นรูปแบบท่อนเพลงแบบ A B A นะครับ วันนี้ คุณครูขอก็จบนะครับ เรื่ององค์ประกอบดนตรีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ